สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เอ๋พามาดูบ้านนะคะ พร้อมที่ดินนะคะ ตรงตัวบ้านเนี่ยจะมีบ้าน2หลังนะคะ ก็คือจะมีบ้านหลังใหญ่และก็หลังเล็กนี้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่นะคะ 1 งาน 81 ตารางวานะคะ แล้วก็ขายไม่แพงนะคะ คือขายอยู่ที่ราคา 4,800,000 บาทนะคะ ถูกมาก แล้วเดี๋ยวเอจะพาดูบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆก็จะล้อมรั้วให้รอบพื้นที่เลยนะคะ รอบพื้นที่แล้วก็มีทำประตูรั้วให้ แล้วก็จะมีบ่อเก็บน้ำนะคะ เป็นโคกหนองนา แล้วก็จะมีโรงเก็บรถนะคะ โรงเก็บรถก็คือจะมีอยู่2โรงเก็บรถนะคะ ก็คือจะมีโรงเก็บรถนี้นะคะ ตอนนี้คือที่มีรถจอดเพราะว่าบริเวณใกล้เคียงนี้คือเรายังเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จนะคะ ก็ มีพวกทีมแมคโครนะคะ ที่ว่ากำลังเคลียร์พื้นที่ให้ปรับพื้นที่ให้สวยงามนะคะ มา พักอยู่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีโรงเก็บรถตรงนี้อีก1โรงนะคะ นี่นะคะ คือรอบบริเวณทั้งหมดในเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวาค่ะ เราจะล้อมรั้วให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะพาดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบริเวณรอบบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเอพาเข้าไปดูบนบ้านนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น เดิมอ่ะตรงนี้จะเป็นไอ้นี้ค่ะเป็นอันนี้ค่ะเป็นโรงเลี้ยงแพะนะคะ คือเดิมอ่ะ เจ้าของเก่าเขาเลี้ยงแพะนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเราก็ยังเก็บไว้คือทำไว้แข็งแรงและดีมากนะคะ ถ้ามองหาที่ดินนะคะในการที่แบบว่ามาอยู่เลี้ยงสัตว์นะคะเลี้ยงสัตว์ทำโคกหนองนาเกษตรพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบริเวณรอบเยอะมากนะคะที่แล้วก็ในพื้นที่ค่ะมีต้นไม้ใหญ่เยอะเยอะมากๆนะคะก็คือร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ รอบพื้นที่ตรงนี้จะมีบ่อนะคะ จะมีบ่ออยู่1บ่อนะคะ ก็ใช้พื้นที่ทำ ปลูกผัก หรือว่ามาเลี้ยงแถวๆนี้เขาจะมี ชาวบ้านแถวๆนี้จะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะคะก็คือสามารถที่จะมาทำเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ เหมาะมากๆเพราะว่าเรามีบ้านให้แล้วนะคะมีบ้านมีที่แบบบริเวณเยอะมากๆนะคะ เนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ แล้วก็คือรอบที่ดินเราก็มีขุดคูร่องน้ำให้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือมีเนื้อที่ในการที่ ใช้ พื้นที่ได้เยอะมากๆเลยนะคะถ้ามองหาที่ดินสำหรับในการที่แบบว่ามาทำการเกษตรนะคะก็แนะนำแปลงนี้นะคะมีบ้านอันนี้ก็ให้ดูหลังบ้านนะคะ ให้ดูหลังบ้านคือบ้านหลังใหญ่อะจะเป็นบ้านกระจกนะคะก็คือเรียกว่าเป็นกระจกรอบบ้านเลยก็คือได้ดูวิวทิวทัศน์รอบบริเวณนะคะ เราปรับปรุง รีโนเวทให้แบบสวยงามแล้วนะคะก็คือมาถึงก็ใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆบ้าน สามารถที่จะมาทำการเกษตรหรือจะมาทำ อะไรได้อีกมากมายเลยเพราะว่าพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ รอบพื้นที่ค่ะเราล้อมรั้วให้เรียบร้อยนะคะล้อมรั้วลวดหนามรอบ ที่ดินเลยนะคะทั้งหมด 14 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวานะคะแล้วก็ ทำประตูนะคะประตูบ้านให้นะคะแล้วในตัวบ้าน เดินน้ำเดินไฟเรียบร้อยมีเลขที่บ้านนะคะก็คือสามารถที่มาเข้าพักอยู่อาศัยนะคะก็ได้เลยนะคะมาใช้พื้นที่แล้วก็ มาทำ ธุรกิจการงานหรือว่าทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะคือจะมาเลี้ยงสัตว์หรือจะมาทำอะไรก็ใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเอพาไปดูภายในบ้านนะคะอันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านนะคะว่านี่นะคะจะมีบ่อน้ำมีโรงเลี้ยงสัตว์นะคะก็คือตรงนี้คือเดิมเคยเป็นที่เลี้ยงแพะนะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ คือจะมาทำโครงการอะไรก็ได้เนื้อที่มากมายนะคะ ก็มีปลูกมะม่วงไว้ให้นะคะ ตอนนี้คือจะปลูกมะม่วงไว้ให้4ต้นนะคะ ก็ตอนนี้กำลังออกช่อเลยนะคะ นี่เป็นมะม่วงกำลังออกช่อนะคะ อันนี้คือเอกกำลังจะพามาดูบริเวณรอบๆข้างนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอกพาไปดูคูน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านก็คือตรงนี้ก็จะเป็น ประตูรั้วบ้านเข้าบ้านนะคะ เป็นประตูเปิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เอกกำลังพามาดูนี่คือจะขุดคูไว้ให้นะคะ เป็นคูรอบที่ดินนะคะ ก็จะเป็นคูข้างๆข้างหน้านี่คือจะใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าไอ้ข้างๆก็จะเป็นคูเล็กลงไปนะคะ ก็คือจะขุดคูไว้ให้แบบนี้นะคะ เป็นคูน้ำนะคะ คูน้ำที่ว่าจะส่งต่อไปที่บ่อนะคะ คือตรงนี้นะคะ เป็นคูน้ำเนี่ยค่ะ ก็คืออยู่ใกล้กับบ่อน้ำประปาหมู่บ้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคูเล็กๆนะคะ เป็นคูเล็กๆที่ ส่งต่อไปจนถึงบ่อน้ำนะคะ ก็เราทำให้อย่างดีอะค่ะ ก็คือมาถึงก็คุณก็ใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำระบบน้ำอะไรทุกอย่างคือทำไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ล้อมลวดหนามเนี่ยค่ะ ล้อมลวดหนามให้รอบที่ดินนะคะ ก็คือ ล้อมลวดหนามให้รอบเลยค่ะ อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างที่เอ๋ให้ดูนะคะ ว่ามีเพื่อนบ้านรอบเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มาถึงก็ใช้พื้นที่ได้เลย แล้วราคาก็ถูกมากๆนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวา มีบ้าน 2 หลังนะคะ ตรงนี้เอกก็พามาดูบ้านบนบ้านหลังใหญ่ก่อนนะคะ บ้านหลังใหญ่นี้จะมี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็ มี ตรงที่ระเบียงตรงนี้ค่ะใหญ่กว้างๆเลยนะคะ ก็คือใหญ่เลยนะคะ มี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นนะคะ คือรอบบ้านนี่คือเรา เป็นกระจกรอบบ้านเลยนะคะ ห้องจะใหญ่มากๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ เนี่ยค่ะ คือเป็นกระจกแล้วมองเห็น รอบที่ดินเราเลยนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่คือห้องที่1นะคะ แล้วก็มาห้องที่2นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นห้องที่2นะคะ คือบ้านแบบเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆนะคะ คือเป็นบ้านที่แบบทำไว้ดีมากนะคะ มีมุ้งลวด มีอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือบนบริเวณรอบบ้าน คือเข้าไปอยู่ในบ้านนี่คือมองเห็นรอบบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกที่ดีมากๆ เป็นกระจกที่แข็งแรงนะคะ อันนี้จะเป็นฝ้าเพดานนะคะ คือทำไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ อันนี้ให้ดูฝ้าเพดานนะคะ นี่คือบ้านหลังที่หนึ่งคือบ้านหลังใหญ่นะคะเดี๋ยวเอพาไปดูบ้านหลังเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่จะอยู่ข้างล่างนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ห้องน้ำเป็นของบ้านหลังใหญ่นะคะ อันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านที่อยู่ข้างล่างนะคะ คือเราทำให้อย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ บ้าน ก็คือเรียกว่ามาถึงก็ใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ มาพักอาศัยอยู่ได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังเล็กนะคะ บ้านหลังเล็กก็คือจะมี1ห้องนอน แล้วก็1ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงข้างหน้าให้นั่งเล่นเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ อันนี้คือจะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ เป็นบ้าน อีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านไม้นะคะ เป็นบ้านไม้ เป็นห้องใหญ่นะคะ เป็นห้องใหญ่แบบนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ทำเป็นห้อง ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ ก็คือ แล้วก็มีชั้นเก็บของ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ แล้วก็ เป็นกระจก แล้วก็มี มุ้งลวดนะคะ ให้อย่างดีนะคะ ทำไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ อันนี้คือจะเป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ นัดดูบ้านจริงได้ทุกวันเลยนะคะ ก็ นัดดูบ้านจริงได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับบ่อน้ำประปาของหมู่บ้านนะคะ ก็อยู่อันเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยคือจะเป็นแท้งประปา คงเป็นโครงการประปาของหมู่บ้านนะคะ ก็คือใช้อยู่ แล้วก็เพื่อนบ้านมีรอบเลยนะคะ เพื่อนบ้านมีรอบที่ดินเลยนะคะ นี่คือจะเป็นเพื่อนบ้านให้ดูเพื่อนบ้านรอบเลยค่ะ นะคะ คือตรงนี้คือจะอยู่ตรงกลางหมู่บ้านนะคะเนี่ยค่ะ จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยคือเพื่อนบ้านรอบเลยนะคะ เพื่อนบ้านบริเวณรอบๆนี้ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะทำการเกษตรทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คือจะมีวัวแล้วก็แพะนะคะ วัวแพะแล้วก็ควายนะคะ ก็ ดูแล้วคือถ้าเกิดชอบนะคะ คือชอบแบบตรงกับสไตล์เลยว่าอยากแบบมาอยู่ โครงการเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ทำปลูกผักออร์แกนิก หรือจะเป็นปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีบริเวณแบบเยอะมากๆนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นบริเวณที่เหลือนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่มากมายเลย ก็คือเรียกว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่แบบนานมากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ก็มาใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ ก็มาถึงปุ๊บก็มีบ้านพักอยู่อาศัยเลยบ้านแข็งแรงนะคะ นัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ราคา 14 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวานะคะ ราคาถูกมากๆ จะอยู่ที่ 4,800,000 บาทนะคะ แล้วก็ ล้อมรั้วลวดหนามให้รอบที่ดินนะคะ แล้วก็ รอบๆที่ เราปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คือมาถึงก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วม น้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะมันเป็นที่สูงนะคะ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มีโรงเก็บรถ2โรงนะคะ มีบ้าน2หลังนะคะ ก็คือจะมีบ้านหลังใหญ่และหลังเล็กนะคะ แล้วก็ข้างหลังบ้านจะมีบ่อน้ำแล้วก็มีคูน้ำนะคะ แล้วก็มี เป็นที่เลี้ยงสัตว์ก็คือเดิมเป็นที่เลี้ยงแพะนะคะ มาปรับปรุงเลี้ยงได้เลยนะคะ นัดดูที่ดินได้ทุกวัน แล้วก็เบอร์ของเอที่อยู่หน้าคลิปสามารถที่ แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ